ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ขอเปลี่ยนกล้องก่อน โอเคครับ วันนี้มีแหวน2วงนะครับ เดี๋ยวมาดูวงแรกกันก่อนเลย วงแรกเป็นแหวน หน้าตาแบบนี้ มันเหมือนแหวนคู่นะ แต่จริงๆไม่ใช่แหวนคู่ มันเป็นแหวนอันเดียวนี่แหละ แล้วก็ ทำมาเป็น2เส้นนะครับ แต่เส้นหนึ่งก็คือใส่เพชรเม็ดใหญ่ด้วย1อัน มันก็จะกลายมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แหวนคนนี้ ไม่ยากนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียว โอเค รายละเอียดที่จะต้องทำก็คือเม็ดกลางเราจะเปลี่ยนเป็นไซส์ 3.9 มิลนะครับ ส่วนด้าน เส้นก็คือจะเป็น เตยยูนะครับ เตยบากนะครับ ไซส์1มิลนะฮะ เป็นเล็กสุดนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านล่างติดกันเห็นไหมไซส์ 54 ก็จะเป็นหน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย โอเค นี่ก็คือก็เป็นแบบปกติเลยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นแล้วกันว่าจะทำยังไง แล้วก็ทำมาเป็นเตยปกติ เอาให้ขึ้นให้เร็วแล้วก็ง่ายที่สุดเลยแล้วกัน โอเค เปลี่ยนกล้องปึ๊บ ก่อนอื่นเมื่อกี้เรารู้ไซส์ตรงกลางแล้วขึ้นไซส์เพชรก่อนเลย ไซส์ 3.9 นะครับ มาดูซิว่าเราจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาที แล้วเราก็เหมือนเดิมเลยขึ้นกระเป๋อก่อน
ใช่ค่ะส่วนช่วงหน้าคุณขาไปไหนไม่ได้มาแปะขอบหน้าจอรอเอาไว้เลยนะคะเพราะว่าแฟนเพลงของศิลปินลูกทุ่ง
3.9 4.4 10% แล้วเดี๋ยวเราก็ เลือกไซส์เพชร ขึ้นมาไซส์54ไซส์แหวนไซส์แหวนไซส์54 โอเค อันนี้น่าจะขึ้นไปอีกสัก 0.25 มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค อันนี้ก็จะกลายมาเป็นปากกระเปาะ จากปากกระเปาะก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก 0.5 พอดีก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ เตย ไซส์ 0.8
อร่อยได้ทุกวันทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนม อร่อยกลมกล่อมแบบไม่เหมือนใคร
โอเค อันนี้เราทำแบบกระเปาะตรงไปเลยทีเดียว ไม่ต้องมาสอบเสิร์ฟ นี่ก็จะกลายมาเป็นเม็ดนี้ โอเค อันนี้ก็คือกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางของมัน ถ้าเรา offset ออกมา จุด65นี่ก็จะกลายมาเป็นช่องของเตยอยู่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันติดกัน อันนี้ขึ้นมา จุด65 จุด65ก็จะประมาณนี้ นี่ แสดงว่านี่งานมันจะต้องห่างกันประมาณนี้ เพราะนี่2เส้นเท่ากันแล้ว โอเค ต่อมาเราก็ ขึ้นไอ้นี่เลย
แบบไหนนีเวียก็มีสูตรที่ใช่ ช่วยล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน
ขึ้นเส้น
พิเศษลดสูงสุด
ใช้อันนี้เลยวับ โอเค อันนี้ออกไปที่จุด25โอเค แก้ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ลงเร็วไป
สนใจร่วมบริจาคสั่งจองเหรียญหลวงพ่อโสธรสลักหลังนามสกุล
โอเค ประมาณนี้เลย ฮะ โอเค นี่ก็คือทรงแหวน แล้วก็ โครงสร้างเตยยูออกมา อันนี้จุดห้า โอเค จุดห้า นะอันนี้ตัดไปก่อนก็จะเป็นแบบนี้ โอเค นี่ทำแบบเร็วเลย ฟุบ54โอเค54เม็ด1 2 3 4 5 6 7 8เอาออกไปประมาณ8เม็ด12เม็ด12ประมาณตรงนี้พอ โอเค กินจุ๊บกินจุ๊บกินจุ๊บตึ๊ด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  นี่แล้วก็ตีทรงก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่
ต้อนรับเลยนะคะพี่ก้านตองน้องปาวลีนะคะ
นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหม
สวยมาก
มาแบบว่าขนทัพลูกทุ่งมาเต็มเวทีของเราเลยทีเดียวนะแบบนี้ก็มีความพิเศษ
ใช่แล้วแต่ละคนตัวพ่อตัวแม่หมดเลยนะคะขออนุญาตเป็นน้องมิ้นในวงการเพลงลูกทุ่งมหากรรมอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเหรอคะ
เป็นเรียกว่าโรดโชว์ของ คอนเสิร์ต 25 ปีแกรมมี่โกลด์ จะจัดขึ้นก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับที่ลานห้างโลตัส
อ๋อ
ปทุมธานีนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่น้องญาติเพลงทุกท่านที่อยู่ใกล้นะครับไปพบกับพวกเราได้ 25 ปีแกรม
ขอ save ก่อนขอ save ก่อน
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าศิลปินคือแบบครบเลยหรือเปล่าคะแกรมมี่โกลด์
เวียนไปเลยคือจัดทั้งหมด8ที่ด้วยกัน8จังหวัดนะคะแล้วก็
โอเค
ศิลปินเนี่ยวนเขาเรียกว่าอะไรอะสลับกันไปเข้าความสุขกับแฟนเพลงแต่ละที่นะคะก็อยากเชิญชวนพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะไป
ต้องอันนี้
เป็นบิ๊กโชว์เลย
พรุ่งนี้เป็นทั้งค่ายเลยครับ
โอ้
ค่าย
คือพรุ่งนี้จะเป็นเหมือนแถลงข่าวงานใหญ่ก่อนเลย
ค่ะ
เราศิลปินมารวมกันเต็มที่หลังจากนั้นจะเป็นเหมือนโรดโชว์ถูกไหมฮะโรดโชว์กี่ที่กี่จังหวัดยังไงบ้าง
พรุ่งนี้8คิวด้วยกันครับ
ค่ะ
ก็จะมีที่รังสิตรอบแรกที่แรกคือพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะไปที่สมุทรปราการ
ต้องแบบนี้
นะครับแล้วก็จะมีที่อยุธยาใช่ครับแล้วก็สระบุรี แล้วก็ที่โคราช ขอนแก่น อุดรแล้วก็พิไทยเลยหนองคาย
ไม่สังเกตไหมพอแล้วไปถึงอีสานปุ๊บสำเนียงไปแล้วตามไปด้วยเลย
เป็นเส้นทางมิตรภาพ
แม่ครับเส้นทางมิตรภาพถนนมิตรภาพ
สังเกตไหมว่าที่จังหวัดอีสานมันคือถนนมิตรภาพทั้งหมดเลย
ค่ะ
โอ้โหนั่นแสดงว่าใครที่อยู่เส้นนั้นทั้งเส้นเลยนะ
ค่ะ
รอได้ทั้ง8จังหวัด8ที่เลย
ใช่ค่ะพี่ก้านตองมีอะไรอยากจะฝาก
อยากเชิญชวนนะคะเพราะว่าศิลปินไปเยอะกันขนาดนี้ที่สำคัญคือชวนฟรีด้วย
ตัดตรงนี้ออกไป
ใช่ค่ะหนูอยากให้ไปเพราะว่าเราคิดถึงแฟนๆมากไม่ได้ออกคอนเสิร์ตกันมานานแล้วแต่วันนี้ยกทัพไปเลยทั้งแกรมมี่เลยใช่ค่ะไปเอาไปเมืองกันได้หลายเนาะ
ติดตามกันได้ครับคุณผู้ชมฮะกับศิลปินแกรมมี่โกลด์กิจกรรมเส้นทางมิตรภาพโรดโชว์พวกเขาไปเจอพวกคุณแน่นอนวันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านและทีมงานทุกคนที่มาวันนี้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เวลาของวันบันเทิงแล้วนะคะเดี๋ยวอยู่กันต่อกับวันรับแขกตอนนี้นะคะพวกเราทั้ง6คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ต้องเอาอันนี้ออก โอเค
แต่ว่ามันก็ต้องมีนอนไม่เพลียนอนไม่พอนะว่าการนอนเนี่ยสำคัญมากที่สุดถ้าเรานอนไม่พอวันรุ่งขึ้นตื่นมาเนี่ยมันก็จะเพลียการงานทำอะไรมันก็ไม่สดชื่นใช่ไหมคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแก้ไขด้วยกันแล้วก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมนั่นเองค่ะ
อ่า
ค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามั่นใจได้นะคะว่าคุณเองก็ดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไงถูกต้องไหมคะ
เสร็จเลย
โอ้ใช่แล้วพี่บุ๋มการที่เราจะเอาอะไรเข้าไปในร่างกายเราก็ต้องดูว่าของเขามีมาตรฐานหรือเปล่านะคะอย่างตัวนี้ค่ะโรมาริได้รับมาตรฐาน GMP แล้วก็ ISO 9001 2015นะคะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดช่องตรงนี้ทิ้งไปนิดหนึ่งนะครับ
ซึ่งการผลิตถั่งเช่าเนี่ยเป็นซองนี้ค่ะ ได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาหรือ USDA ค่ะมีเครื่องหมายฮาลาลนะคะซึ่งพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยทานได้ด้วยค่ะรวมถึงรางวัลการันตีเขาก็มากมายเลยนะคะได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากงาน FI Asia 2019 ค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี
นี่
2020 ได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากวัตสันนะคะล่าสุดค่ะก็เพิ่มมาอีก 2 รางวัลด้วยกันนะคะ Top Brand Award ปี
โอ เค
2020 แล้วก็ ASEAN Top Quality Award ปี 2020 ด้วยค่ะ โอ้โหดังนั้นนะคะวันนี้เนื่องจากเวลาจำกัด
ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย
แต่ต้องกันสายนะ
นี่
แต่ว่า
<coughs> เก็บลงไป
โปรโมชั่นวันนี้เรียกว่าพิเศษสุดๆนะคะบอกว่า
ตรงนี้เอาแค่ครึ่งหน้าพอ เกือบครึ่งหน้า
6,000 กล่องถ้าดูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
โอเค ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวมารวมมาอยู่ตรงนี้เลย รวมกันเป็นก้านเดียว
ดี1ชุด1 ชุดนะคะมี
นะครับด้านหน้าก็จะดูเป็น
ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ
2 เส้น เสร็จแล้ว
ถ้าคุณซื้อ2 ชุด
อันนี้วงที่1 เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว
ได้รับ
เดี๋ยว
ผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก3
ให้ดู
อีก5ซอง
งานจริง
นี้นะคะ
หน้าตางานจริง
เช่าอีก
อีกหนึ่งรอบแล้วกันว่า
ในราคา
จะเหมือนหรือใกล้เคียงกันยังไงนะครับ
คุ้มมากๆนะคะจำกัดจุดซื้อนะคะไม่ เกินท่านละ2ชุดแต่วันนี้เราขอจำกัด
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะ
ใช่
ค่ะ600 สายเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรเลยนะคะ
โอเค หน้าตาของตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมเหมือนกันไหม โอเค เราอาจจะทำลึกกว่านิดนึงด้วย โอเค ก็คือเป็นแหวนวงเดียวนะครับ ที่ ด้านล่างมันเชื่อมติดกันนะ เพราะเป็นแหวนที่มันสปลิตออกมาเป็น2เส้นนะครับ แต่มีเส้นหนึ่งมีเพชรเม็ดใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วย หน้าตามันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รายละเอียดก็คือเม็ดใหญ่ที่เราทำก็คือไซส์ 3.9 นะครับ ส่วนเม็ดเล็กก็คือไซส์ 1 มิลนะครับ โอเค แหวนไซส์ 54 ก็จะได้รูปและหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค โอ้ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 15 นาที โอเค ฉะนั้นก็ลองไปฝึกทำแล้วกัน เพราะแหวนวงนี้ง่าย เห็นไหม ถ้าเรารู้เครื่องมือในการใช้โปรแกรมเนี่ย เราก็จะรู้ว่าวิธีการทำวิธีการ map ทำยังไงให้มันรวดเร็วมากขึ้น มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากเลยทีเดียว โอเค นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแหวนวงที่2กันเลยแล้วกัน ฉะนั้นขอพักเบรก สักครึ่งวินาที แป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะ แป๊บหนึ่งนะ